ระบบโซล่าที่คุณติดตั้งบนหลังคาบ้าน เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของครอบครัวคุณ ระบบโซล่าทุกระบบล้วนเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า แต่วิธีที่ระบบโซล่าประเภทต่างๆทำงานนั้น มีความแตกต่างกันอย่างมาก นั่นคือเหตุผลที่เจ้าของบ้านจำนวนมากเลือก SolarEdge มากกว่าระบบโซล่าอื่นๆในโลก SolarEdge เป็นผู้คิดค้นอินเวอร์เตอร์ประสิทธิภาพสูง และระบบ Power Optimizer ที่ไม่เหมือนใคร เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ให้ได้มากที่สุด และส่งมอบพลังงานให้บ้านของคุณได้มากขึ้น ตลอดอายุการใช้งานของระบบ ประสิทธิภาพการทำงานของระบบได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับปัจจัยต่างๆ เช่น สภาพอากาศร้อน การถูกบดบัง และมุมการติดตั้งแผง ที่ SolarEdge เรามุ่งมั่นที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ด้วยวิศวกรรมชั้นเลิศเสมอ ในสายการผลิตอัตโนมัติที่มีความแม่นยำสูง ผลิตภัณฑ์ของเราผ่านการทดสอบคุณภาพมากกว่า หกพัน ล้านครั้งต่อปี เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ใช้งานได้อย่างยาวนาน ด้วย Power Optimizer หลายสิบล้านเครื่องที่ผลิตพลังงานอย่างน่าเชื่อถือ แก่บ้านนับล้านหลังทั่วโลก SolarEdge มีประวัติการดำเนินงานและเทคโนโลยีที่ให้พลังงานสะอาด และระบบอันชาญฉลาดกับบ้านของคุณ ดังนั้นเมื่อต้องลงทุนเพื่ออนาคตของครอบครัวคุณ อย่าเพียงเลือกระบบโซล่าแต่เลือก SolarEdge